โอเคครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ กับผม Mr. tod นะ วันนี้ก็ได้กลับมาตกปลาอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็พอดีว่ามีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์ในการถ่ายทำก็คือกล้อง GoPro ผมนั่นนั่นเองนะฮะ ก็คือตอนนี้กล้องมันใกล้จะพังนะฮะ ก็อย่างวิดีโอเปิดตัวที่เห็นในตอนนี้ก็คือไฟล์วิดีโอมันเสียนะเสียงมันก็เลยหายนะ แล้วก็ตัววิดีโอมันก็เร่ง speed เองนะก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะ ก็คือตอนนี้ผมรอซื้อกล้องตัวใหม่อยู่นะ น่าจะเป็นช่วงสิ้นปี เพราะกล้องมันไม่ค่อยดีนะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะ อ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟล์เสีย แล้วก็เสียงสะดุดตลอดเวลาในคลิปเลยนะ ถ้าใครสังเกตดีเดี๋ยวจะมีเสียงแบบพูดแล้วก็แบบหาย พูดแล้วก็หาย แล้วก็เดี๋ยวบางทีเสียงแบบ อ่า เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่า แล้วก็มันจะมีช่วงช็อตจังหวะที่ว่าผมได้ปลาตัวใหญ่นะ แต่ว่าตัวแบตวิดีโอครับ แบตมันบวมนะ แล้วมันก็เลยคาอยู่ในตัวกล้องนะ แกะไม่ออกนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนช่วงช็อตนั้นไปนะ เสียดายมากเลยนะ ก็คือจังหวะที่ว่าผมกำลังเปลี่ยนแบตแล้วผมดึงแบตไม่ออกนะ จนฝามันหลุดออกมานะ อ่า แล้วแบตมันก็เลยคาอยู่ข้างในนะ แล้วจังหวะนั้นพอดีเลยนะ ปลามันกินนะฮะ โอ้โห ผมนี่เสียดายมากเลยนะ แต่ก็ยังเอาขึ้นมาได้นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตัววิดีโอตอนจังหวะปลามันกินนะ เสียดายมากเลยนะ โอเคครับ ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือคลิปนี้ผมได้ออกมาหาตกปลาเล็กๆ ไปทำกับข้าวกินนะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวไว้ผมจะแก้เรื่องกล้องใหม่นะในช่วงประมาณสิ้นปีนะ ถ้าเกิดมีคลิปออกมาอีกก็น่าจะมีปัญหาเรื่องพรุ่งนี้มาบ้างนะครับ อ่า แต่ว่านะหลังจากซื้อกล้องแล้วคิดว่าก็น่าจะดีขึ้นนะ ถ้าซื้อกล้องใหม่ได้แล้วนะ อ่า ช่วงนี้ก็กำลังเก็บตังค์อยู่นะฮะ <laughs> ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันดีกว่าว่า อ่า วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปวิดีโอในรอบนี้นะ ก็อาจจะห่างหายไปนานนะ เพราะว่ากล้องไม่ค่อยพร้อมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ใช่ครับ แล้วในช่วงต้นคลิปในตัววิดีโอที่มันเสียเนี่ย ที่ไฟล์มันเสียเนี่ย ผมได้ปลาไปหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าดูไฟล์วิดีโอมันเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้ เสียดายมากเลยนะ อ่าแล้วครับ ตอนนี้ผมเห็นว่ามันเริ่มเงียบนะ มันหลังจากตัวแรกก็ไม่มีปลาอะไรมาต่อเลยนะ ผมก็เลยทำอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็เป็นคันเป็นคันหกขีดสิบสองนะครับ สายหกปอนด์นะ อ่า คันนี้ผมใส่เป็นสายหกปอนด์นะ แล้วก็ต่อต่อเบ็ดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตะกั่วอยู่ด้านล่างนะ ผมกะว่าจะให้เหยื่อมันมันลอยไปลอยลอยไปลอยมาอยู่ประมาณเหนือเหนือเหนือผิวดินนะ หลังจากไอตัวตะกี้ก็เงียบยาวเลยนะ ยังไม่มีปลามาต่อเลยนะ ก็เลยทำมาอีกคันหนึ่งนะครับ เพิ่มโอกาส อ่ะ ลองดูว่ามีตัวไหม คันนี้ใส่ตะกั่วใหญ่เลยน้ำมันแรงนะ เนี่ยตรงนี้แล้วกันนะ เออได้พอดีตรงนี้ โอ้ดูนะ ไปคันเอียงไปนู่นเลย ตะกั่วเม็ดดูดิ คันคันปลิวไปนู่นเลยอะตะกั่วเม็ดใหญ่ยังปลิวอะน้ำมันแรงมากคลื่นมันแรงมากเลย โดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนี่ครับคันคันหกสิบสองโดนแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วครับ โอ้ย มาแล้วคันหกขีดสิบสองนะเป็นปลา SAGO นะฮะ สายสวยเลยตัวนี้ นี่นะสายสวยเลยนะปลา SAGO นะโอ้โหไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ประมาณสองปีก่อน <laughs> นี่นะตัวนี้เรียกว่าสายสวยเลยนะ ตัวนี้กินคันขีดอ่าหกขีดสิบสองนะครับสายหกปอนด์นะฮะก็เล่นอุปกรณ์ใหญ่นะเพราะว่าตอนนี้คลื่นแรงนะครับ นี่ฮะ โหสายสวยเลยนะตัวนี้นะ ก็ฟันจะเป็นฟันแบบว่าฟันถี่ๆนะ จะไม่มีเขี้ยวนะเป็นเหมือนกระดาษทรายกันนะ พวกนี้จะกินพวกกุ้งพวกหอยเป็นหลักนะครับ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าไซส์ใช้ได้อยู่นะ โอ้โหแล้วกระติกเอามาน้อยซะด้วยกระติกโอ้โหกระติกโอ้โหดูกระติกกับดูปลา ไม่ได้เข้ากันเลยกระติกกับปลาเนี่ยเอา โอ้โหดูกระติก กระติกไปนิดนึงปลาตัวเบ้อเร่อเลยฮะ นี่นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดต่อขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ อ่าสายหกปอนด์นะ ใหญ่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้คลื่นแรงนะครับ ผมเมื่อกี้ผมลองคันเล็กไปแล้วมันตีไปแล้วมันมันไหลนะครับ มันไม่อยู่กับที่นะมันไหลนะมันก็เลยต้องใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ แต่เซนเซนเวลาปลามันกินมันก็จะจับยากหน่อยเพราะว่าสายมันหนานะครับ สายมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันต้านน้ำนะแล้วมันตึงเปรี้ยเลยอะ <laughs> มันมีตอดนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ มันเด้งไปทีนึงนะครับ นิ่ง เหมือนดึงไปทีนึงแล้วมันก็นิ่งเลยเนี่ย นี่เอาวางไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้มัน ปลามันยังไม่เข้านะ ไม่รู้ว่าตอนช่วงเย็นจะเข้าหรือเปล่านะผมก็ลืมเอาเอา power bank มานะครับก็เลยอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะ อ่า ก็เลยอาจจะอาจจะถ่ายก็เฉพาะตอนช็อตที่แบบปลามันกินนะเพราะ power bank ไม่มีนะอาจจะไม่ได้ถ่ายลากยาวนะ ดันลืมเอา power bank มาดูดิดียังมีแบบสำรองอยู่ไม่งั้นจบเลยนะกลับบ้าน <laughs> ไม่กลับบ้านก็ตกเล่นต่อไปนะ เออผมมาถ่ายวิดีโอนะถ้าไม่มีแบตก็อาจจะกลับบ้านนะ เพราะว่าก็ไม่มีไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็ไม่รู้ตกจะตกทำไมนะ กลับบ้านนะ สองตัวนี้ก็พอกินแล้วมั้งนี่ เอาไปทำกับข้าวกินเล่นๆนะ โอเคเดี๋ยวปิดกล้องแล้วประหยัดแบตกันนะ ครับติดอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่า ปลา ปลาหรือขยะไม่รู้นะโอ้โหแต่ติดแน่นมากเลยนะโอ้โหมันเป็นก้อนหรือขยะ <laughs> ไม่ขาดเลย ขาดมันนี่ยุ่งเลยนะ คือแบบนิ่งกริบเลยนะ นี่น้ำน่าจะขึ้นเกือบสุดแล้วนะตอนนี้นะ ผมคิดว่าตอนนี้น้ำน่าจะขึ้นเกือบสุดแล้ว แต่ว่าปลายังไม่มา รอกันต่อไปเดี๋ยวปิดกล้องกันนะ power bank ไม่มีนะลืมเอา power bank มา นี่ลงไปมันต่อดึกๆๆๆเลย น่าจะฝูงปลาแจ็คสเมลนะ อืมน่าน่าจะมีปลาเหรอวะ มีปลาจริงด้วย เฮ้ยได้เยอะได้เยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวเอากลับนะเว้ย <laughs> ได้เยอะๆนี้อย่างนี้เดี๋ยวเอากลับนะเว้ย เยอะๆก็หลายตัวก็ทอดได้อยู่ ถ้ามันกินหางตัวก็ไม่เอาหรอกได้เยอะๆอย่างนี้ก็เอาอยู่เว้ย <laughs> มาอีกครับปลาแจ็คสเมลนะ ตอนแรกผมปล่อยไปตัวหนึ่งนะ ผมคิดว่ามัน ตัวเดียวมันมาตัวเดียวโดดๆมาอย่างนี้ไม่ไม่น่าเอาเท่าไหร่นะ อ๋อถ้ามามาหลายๆตัวงี้ก็เอาเอากลับไปทอดได้อยู่ <laughs> โอเคเก็บไป มันตอดนี่ผมยังแทบไม่รู้สึกเลยคันใหญ่เนี่ย ตอนนี้โดนปลาแล้วครับอืมวัดด้วยกันหนึ่งที ไอ้ปลานี่มาอีกเลย มาอีกแล้วดิ เอาละครับโดนแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรนะ โดนแล้ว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  โถ่เอ้ยปลานี่อีกแล้ว ชื่ออะไรรู้จำไม่ได้ตัวมันใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ อันนี้ตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวปล่อยไปนะเรา วันนี้ คัดไซส์ อันเนื่องจากว่า นี่นะผมไม่ได้ถ่ายไว้ตัวนี้นะเพราะว่าผมจะเปลี่ยนแบตกล้องแบตกล้องหมดนะแล้วแบตมันคาแบตมันบวมนะ แล้วมันคาติดกล้อง GoPro อยู่นะผมพยายามดึงออกนะแต่ว่าฝามันหลุดนะ อ่าก็เลยแงะไม่ออกไอ้ตัวนี้มันลากโอ้โหลอกลั่นเลย เลยไม่ได้ถ่ายนะ แต่ก็เอาตัวขึ้นมาจนได้นะก็เยินนั้นเยินอยู่เยอะอยู่นานนะเพราะว่าคันที่ผมใช้นี่มันเป็นคันสองขีดหกนะลอกเบอร์ ห้าร้อยนะสายสองปอนด์นะ โอ้โหแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าปลาตัวนี้กี่ขีดนะ แต่ผมมองไว้ประมาณเจ็ดแปดขีดนะตัวนี้นะเกือบโลนะ ตัวนี้ประมาณเกือบโลได้ ตัวนี้ก็เกือบโลได้ อ่ะเดี๋ยวดูนะดูนะตัวนี้เท่าไหร่นะดูนะ ดูนะ แปดจุดแปดห้านะฮะแปดขีดกว่านะ โอ้โหสุดยอดนะเยอะนานมากอะ <laughs> เสียดายนะแบตบวมติดคากล้องเลยไม่ได้ถ่ายมานะแต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่นะ อาจจะมีตัวต่อไปนะถ้าผมสามารถเอาแบตกล้องออกมาจาก ตัวกล้องได้นะเพราะว่ามันบวมติดไปแล้วนะ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ย เฮ้ยปลาหรือกุ้งอะมันดีดเหมือนกุ้งเลยเว้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว ผมว่ากุ้งว่าวะ เนี่ยมันเกาะอยู่ที่หินเนี่ย ถ้าเป็นปลามันต้องวิ่งออกอันนี้กุ้งแน่นอนนะ น่าจะกุ้งล็อบสเตอร์นะอันนี้ เพราะถ้ามันเป็นปลามันต้องวิ่งออกไปแล้วนะ อันนี้น่าจะกุ้งล็อบสเตอร์นะ ผมว่าผมน่าโดนกุ้งล็อบสเตอร์แหละ นี่นี่นี่เห็นนะเห็นนะเห็นนะมันดีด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  มันดีดมันดีดมันดีด สายสองปอนด์นะ เดี๋ยวมาดูเราจะเอากุ้งล็อบสเตอร์ขึ้นได้หรือเปล่า มันเกาะหิน <laughs> มันเกาะหินเหนียวเลยอะ กุ้งนะกุ้งล็อบสเตอร์นะอันนี้รู้เลยนะกุ้งล็อบสเตอร์นะ ไม่ใช่ปลานะอันนี้กุ้งล็อบสเตอร์ เอาละขึ้นแล้ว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 โอ้โหแม่งเกาะอยู่นี่ไงโอ้ยแม่งดีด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  กุ้งดีดกุ้งดีด <laughs> กุ้งดีดนะ เดี๋ยวนะมันมันมันยังอยู่นะแต่ว่ามัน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 ติดมันเกาะหินอยู่นะนี่มันดีดมันดีดมันดีดนะมันดีดนะมันดีดเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย นี่มันเดินอยู่มันเดินอยู่เนี่ย เนี่ยรู้สึกเลยว่าว่ากุ้งมันเดินอยู่นะ ถ้ามันเข้าหินนี่คือจบเลยนะเอาไม่ออกนะมันเข้าหินน่ะ เพราะคันผมมันแค่สายสองปอนด์เองไง โอ้โหกุ้งแม่งเกาะแน่นเลยเว้ย ผมอยากเอามาให้ดูนะถึงมันจะเอากลับไม่ได้ก็เถอะแต่อยากเอามาให้ดูนะว่ามันคือกุ้งนะ อันนี้รู้เลยว่ากุ้งแน่นอนนะอันนี้ไม่ใช่ปลานะกุ้งนะ ถ้าเป็นปลาติดหินอย่างเงี้ยขาดไปแล้วนะอันนี้กุ้ง <laughs> มันเกาะหินอยู่นะ หลุดแล้ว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  ไอ้เหี้ยแม่งเกาะหินใหม่ โอ้ยแม่ง กูจะบ้าตายเหี้ยแม่งออกมาดิวะ เนี่ยมันติดหินอยู่อ่ะมันเกาะหินตรงนี้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีมีมันจะมีก้อนนึงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันเกาะอยู่เนี่ย โอ้โหดึงไม่ เนี่ยมันเดินอย่างเงี้ยมันเดินอย่างเงี้ยมันเดินอย่างเงี้ย เนี่ยมันเกาะแบบเวลาผมดึงเนี่ยเหมือนแบบขามันหลุดอะก็กึบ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 มาค่อยๆมาแต่มาไม่เยอะนะ มาแล้วมาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วขาดขาดนะกุ้งมันเกาะหินอยู่นะเวลามันดึงมาจะแบบว่ากึดกึดกึดเหมือนแบบขาที่มันเกาะมันมันหลุดนะ มันก็เลยเวลาดึงมันจะกึดกึดอันนี้ผมรู้เลยว่า ผมเคยตกมาได้สามตัวแล้วกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ย ไม่ใช่ตัวเดียวนะ ผมได้มาสามสี่ตัวแล้วกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยจากตรงเนี้ย กุ้งล็อบสเตอร์ ผมได้ตัวเกือบสองโลก็มีนะบางทีตัวโลกว่าเงี้ยเกือบสองโลเงี้ยโอ้โหแบบ มันดีดนี่แบบ มันดีดนี่แบบสะดุ้งอ่ะคันสะดุ้งอ่ะดี <laughs> ถ้าปรับเบรกปรับแบบสายแบบถ้ามาแบบคันเล็กๆนี่แบบมันดีดทีนี่สายขาดเลยนะ แล้วเวลามันเกาะหินน่ะ คือเรารู้ว่ามันเหมือนปลากระเบนเกาะทรายนะแต่เนี่ยมันเกาะมันเกาะอยู่บนหินแล้วมันก็เดินอ่ะมันเดินได้อ่ะเออ <laughs> ผมรู้เลยว่ามันคือกุ้งมังกรมันคือกุ้งล็อบสเตอร์นะบ้านเราก็กุ้งมังกรนะ ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่นะเพราะว่ามันมันดีดแบบมันดีดไปอย่างเดียวเลยนะงัดไม่ขึ้นเลยนะ แล้วก็คันที่ผมใช้มันเป็นคันสองขีดห้าเนี่ยสายสองปอนด์นะคือมันไม่มีแรงงัดนะกุ้งมังกรอ่ะมันงัดไม่ได้นะ <laughs> มันไม่มีแรงที่จะไปงัดกุ้งมังกรมาได้เลยนะ ถ้าเป็นปลายังพอได้นะทำไมไม่เข้าหินนะ แต่กุ้งมังกรเนี่ยมันดีดแล้วมันเกาะหินนี่มันอยู่เลยนะงัดไม่มาแล้วนะจบเลยนะ นี่น้ำลงนะครับแล้วลงแรงเลยนะแบบโห ตะกั่วลงมานี่อยู่ไม่ได้เลยนะปลิวอย่างเดียวเลยนะตกไม่ได้ตอนนี้ น้ำลงแรงมากครับแบบปลิวเละเลยอ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วนะ เดี๋ยวมันจะลงสุดที่หกโมงนะครับเดี๋ยวประมาณสักสี่โมงผมจะกลับแล้วเพราะว่า น้ำลงเนี่ยไม่มีปลาแล้ว ที่นี่มันจะกินเฉพาะช่วงน้ำขึ้นนะครับเพราะว่าแถวนี้น้ำมันตื้นมากนะพอน้ำมันลงเยอะๆเนี่ย ปลามันจะไม่เข้าเลยมันเข้าไม่ได้เลย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปลานะครับ เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมากินพวกลูกหอยลูกปูนะครับที่มันอยู่ตามโขดหินแล้วมันโดนซัดลงไปนะอ่า ฉะนั้นแล้วถ้าน้ำมันเริ่มลงแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยมีตัวแล้ว ก็เดี๋ยวสักประมาณสี่โมงผมจะกลับแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว มันก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรให้ตกก็แหละ โอเคครับวันนี้ก็อาจจะได้แค่นี้นะก็เสียดายช็อต trophy ที่ว่าปลาตัวใหญ่กินแต่ว่า กล้อง GoPro แบตมันดันคาอยู่ข้างในนะเอาออกไม่ได้นะก็เลยเสียดายไปนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าต้องมาแก้มือใหม่ให้ได้นะรอบหน้านะ แต่ไม่รู้ว่ารอบหน้าน้ำจะสวยอย่างนี้อีกหรือเปล่านะ กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ยังไม่แน่ครับ ก่อนถึงสี่โมงอาจจะมีหวังอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เหมือนจะมีปลาต่อแล้วแต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กนะ ต่อเดียวเลยนะครับ แต่ตัวเล็กนะ ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่มันน่าจะโดนเบ็ดไปแล้ว โอ้ดูไหม ดูโดนไหม ไม่โดนนะ ปลามันเล็กเกินนะ เฮ้ยโดนนี่หว่า โดนนะแต่มันเล็กเกินนะมันก็เลยไม่รู้สึกนะ มาแล้ว เป็นปลาแจ็คสเมลนะอีกตัวหนึ่งฮะ นี่นะเวลา เวลาตัวมันเล็กๆมันจะตอดแบบแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกนะ แล้วนะไม่มีปลาถ้าน้ำลง แต่ว่าตกต่อเพื่อแบบมีลุกมีฟุกหลงมานะ โอ้ไม่ทันถ่ายเลยครับมันกินมันลงลงเหยื่อลงปุ๊บมันกดเลยอ่ะผมกดถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ ไม่รู้ปลานะครับ หูลงไปปุ๊บมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเปิดกล้องไม่ทันเลยนะ มาดูนะปลาอะไรครับ โหดีนะสายไม่ขาดตะกี้นี้ ไม่คิดว่าจะแบบวัดแล้วอยู่นะ วัดแล้วอยู่เฉย เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมีสะบัดหัวมีสะบัดหัวไม่ใช่ปลากระเบนแน่นอนอย่างเงี้ย ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไรมาแล้วปลาอะไรตัวแล้วตัวแล้วตัวตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ตัวแล้ว ยอมยังหมดแล้ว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 ล่ะโอ้ยยังยังไม่หมดยังไม่หมด เรียบร้อยหมดแล้วหมดแรงแล้วใช่ไหม ปลา ปลาคุกเกอร์ครับสายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้ดูดิวู้ นี่สายใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ดูดิครับ อู้ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้าอีกนะตัวนี้นะนี่ดูดูไซส์นะ นี่ใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้าอีกนะ สวยงามเลยนะตัวนี้นะ มันลงไปปุ๊บมัน <laughs> ไม่น่าเชื่อยังมีปลาอีกกับน้ำลงอย่างนี้แล้วเนี่ยน้ำลงจนจนจะแบบ ตอนนี้เรียกว่าลงไปเดินได้อะ ยังดีปกติมันไม่มีตัวด้วยเนี่ยนี่ถือว่าโชคดีนะมีตัวเนี่ย เฮ้ย อะไรวะปลาเหรอวะ ปลาวะ เมื่อกี้มันกดแบบผมว่าอันนี้ปลาอันนี้ปลาอันนี้ปลา อันนี้ปลาปลาแรก เหยื่อปลาแรก อันนี้อันนี้ปลาแน่นอนผมว่าอันนี้ใช่ อันนี้ปลาแน่นอน <laughs> Thank you นี่มานะเป็นปลาแบสนะ สังเวยตะกั่วไปหนึ่งลูกนะ กินปลาจักเซเมลหั่นนะ หั่นเป็นท่อนเลยนะ ก็อย่างเหมือนเดิมนะปลาฮุกปลาแบสนี่จะต้องไซส์สี่นิ้วนะถึงจะเอากลับได้ครับตัวนี้ไซส์ไม่ถึงนะดูก็รู้แล้วนะ ก็โอ้โหสายสายเละเลยเว้ย นี่เป็นปลาแบสนะฮะไซส์ก็ไม่ถึงสิบสี่นิ้วนะ ไซส์มันยังต้องอย่างน้อยสิบสี่นิ้วนะครับเอากลับได้นะตัวนี้ไม่ถึงครับ ปล่อยไป มีปลาตอดมีปลาตอด อะไรวะนิ่งเลย พอเปิดกล้องปุ๊บนิ่งแล้วหมดไปแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยปลาปลา ปลา ปลาครับปลาครับ อ่ะ ไปไหนละ โดนนะโดนนะปลา มันต่อดึกๆแต่มันมันมันไม่วิ่งไง มันไม่วิ่งฮะ พอผมเก็บสายเนี่ยมันโดนวิ่งเนี่ยมันหนึ่งวิ่ง มาแล้วย้อนไปนู่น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 แล้ว ย้อนไปนู่นแล้ว แต่คันนี้สายใหญ่เนี่ยก็ดีหน่อย คันนี้สายหกปอนด์นะมันใหญ่กันหน่อย อ้าวเวนเอ้ย ปลาแม่งลงรู มาอะไรตัวนะ นี่นะครับ มันเกี่ยว ดูมันเกี่ยวนะ มันเกี่ยวตรงท้องมานะครับดีไม่หลุดนะ มันจะเหนียวอยู่ไม่น่าไม่น่าหลุดไว้อย่างงี้ นี่ก็ติดข้างๆอะนะเออ ใช้ครีมง่ายกว่า ตัวนี้น่าจะประมาณไซส์สัก สามสามขีดน่าจะประมาณสามขีดที่ผมถือนะ ประมาณสามขีดนะตัวนี้นะ ปกติจะเก็บไม่พอ <laughs> โอ้โห เต็มว่ะ กระติกเต็มว่ะครับ เจ็บลงไปหน่อย ได้ได้ หางปลาน่าจะไปแล้ว น่าจะหลุดไปแล้วแหละนิ่งไปแล้ว เนี่ย มันติด โอ้โหมาทั้งยวง เฮ้ยปลาอยู่ด้วยว่ะ <laughs> มีปลาอยู่ด้วย <laughs> ตะกัวไปตะกัวไปแล้วเหลือแต่ปลาสองนิ้วนะตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้สองนิ้วนะครับ กว่าจะเอาออกจากหินได้นะโอ้โห โคตรนานนะ อ่ะ คือผลงานปลารวมนะฮะของวันนี้นะเต็มกระติกนะเดี๋ยวก็ไปดูที่บ้านอีกทีผมเกลียดลือแล้วเปื้อนนะ ก็โอ้โห วันนี้ <laughs> เรียกว่า แน่นกระติกอ่ะ ผมบอกแล้วคนแน่นกระติกอ่ะปลาล้วนๆอ่ะไม่มีอย่างอื่นเลย นี่ โอ้ยหรือว่านี่ตัวที่อันนี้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 ไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่อยู่ด้านล่างนะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ด้านล่างนะตัวนี้นี่ก็ ครึ่งกิโลอ่ะผมว่าตัวเนี้ยตัวตัวนี้ประมาณห้าห้าขีด ประมาณสี่ห้าขีดตัวนี้นะ ไอตัวข้างล่างแปดแปดขีดกว่านะเกือบกิโลนะ แปดจุดแปดห้านะครับ ถือว่าวันนี้เรามาไม่แห้วนะ นี่นะครับผลงาน ปลารวมวันนี้นะ กี่ตัววะเอ่อ ห้าตัวนี่ห้าตัว ห้าตัวนะมีไซส์เกือบโลตัวหนึ่งเนี่ย เราได้เมนูต้มยำครับจากฝีมือครับป้าของร้านผมครับวันนี้ <laughs> นี่ครับวันนี้ต้มยำปลานะฮะ
อร่อยมาก
ก็
อร่อยมาก
นี่ฮะ
ที่พี่พงปลายัง
น่ากินมากนะ
ไปตกทำไมไม่ได้